โอ้โห
ในดิโว้ย
นี่ครับพี่น้อง อันนี้หอยแครง
อันนี้หอยตลับครับ อันนี้หวาน อันนี้ผัดพวกพริกเผาอร่อย
อ่า
ผัดพวกพริกเผาคล้ายๆหอยลายเลย กินเนื้อคล้ายๆหอยลายเลย
อ่า ไม่หมดนะ
เล็กยังเล็ก
เบิ้งครับ
เบิ่งครับ
ไม่ใช่ต้องหา
แก ยังไม่ถึงของครึ่งบ่อนะ
เศษหนึ่งส่วนแปด
นี่นี่
เรามันสายหอยอยู่แล
นี้่
ว
เว้ยมันต้องแบบแพรวๆนี่เห็นไงได้แล้วครับ
ร้อนจริง
เอ
ผมเพิ่งลวกใหม่ๆเลยร้อนจริง
ออุ้ย อันนี้
พี่นายพอแล้ว
จัดไป โอ้
อืม
ใหญ่อยู่นะอ่า หอยแครงสดสดสดนี่ จำเข้าไป อ่า ช่ำ
อืม
คนชอบหอย
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ผมอยู่ที่คลองโคนครับอ่า มาเที่ยวหาลุงครับลุงสิพามางมหอย นี่ครับบอ ปัดโช นี่ ทีมงาน นี่ทีมงานหอยด้วยโดยวันนี้เป็นพระเอกเป็นพระเอกของเรื่องนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่น้องโบ๊ทนะครับน้องโบ๊ทนี
สวัสดีครับ เดี๋ยว่กินข้าวก่อนครับ เดี๋ยวได้มีแรงไปงมหอย เดี๋ยวกินข้าวก่อน ขอกินข้าวก่อน
เนี่ย หอยหอยอะไรจ๊ะ
เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวไปงมหอยแครงกัน บ่อนู้นเดี๋ยวเจอกัน
อ่า
เดี๋ยวผมขอกินข้าวเก็บแรงก่อน
จัดไปครับผมแจ๋ว อุปกรณ์ของเรามี อันนี้ป่ะ
กำมังอย่างเดียวพี่
กำมังอย่างเดียวนะ
กำมังกับฝีมือ
กำมังกับฝีมือ ดูระดับน้ำครับนี่ นี่ทีมงานกำลังลง เออ โอ้โห แจ๋ว
โคนเพิ่งเกี่ยวดินไป
ใช่ไหม
ต้องต้องไปฝั่งโน้นฝั่งนี้ไม่มีตัว
ต้องไปฝั่งนู้นใช่ไหม
อ่า
พี่น้องเบิ้งครับบรรยากาศเนาะ โอ้สุดยอดเลยครับ
เซลฟี่เซลฟี่ไปโชว์สาวได้โอ้โหหาเอาต้องลงบ่อใหญ่บ่อนี้มันบ่อนี้มันตื้นเลย ถ้าลงบ่อใหญ่มอง
หลายกาด
มีสายจูงอยู่ด้วยพี่
มีสายจูงไหม
อ้าวข้าวบุหรี่วางไว้เนี่ย
พี่หอยตลับเยอะที่หอย
เออหอยตลับเพียบเลย
อ่านั่งลงเลยนั่งลงถ่ายดิ อ่า
อืม
โอ้ยมันได้ออกกำลังกายเลยว่ะ
นี
เฮ้
่
เอ้
ยเห็นไหม
ยเอ
จะจ๊ะจะจ๊ะ
้ย
เออ
ถ่ายด้วยนี่
โอ้โห
ในดิโว้ย
นี่ครับพี่น้อง อันนี้หอยแครง
พูดอุ้ยปลาพูดปลาปลาเข้ากางเกง
ไซไซ
จับดิจับจับ
เอาจริงๆนะไม่ได้ขี้โม้
เฮ้ย
อันนี้เฮ้ยเฮ้ย
ไฟฟ้าเข้ากางเกงเฮ้ย
เฮ้ยปลาดอดปลาดอด
อันนี้หอยอะไร
อันนี้หอยอะไรเนี่ย
มันวาด หอยสังเหรอ
ไม่ใช่เขาเรียกหอยอะไรไม่รู้พี่ แต่ถ้ากินตูดไส้มันจะเมา แต่เนื้อมันอร่อย
โอ้
เอาตูดทิ้ง
เอาตัวทิ้ง
ก็คล้ายๆหอยเชอรี่บ้านเอง
อ่ะ อันนี้มันต่างกันตรงไหนไอ
อันนี้หอยตลับครับ อันนี้หวาน อันนี้ผัดพวกพริกเผาอร่อย
อ่า
ผัดพวกพริกเผาคล้ายๆหอยลายเลย กินเนื้อคล้ายๆหอยลายเลย
อ่า
หอยแครงนี่ก็ลวกกินดีกว่า
แต่ หอยแครงลูกใหญ่มาก
ใหญ่โหแล้วก็นี่ผมได้รอบที่แล้วตัวเป็นกำปั้นเลย
ใหญ่กว่านี้ก็มีใช่ไหมครับ
โอ้ใหญ่กว่านี้เยอะพี่สองเท่าอ่ะ
ยังไม่สุด
ยังไม่สุดเดี๋ยวต้องมี
อ่
อ๋อ
เหลือไว้สักตัวให้
า
อ่าหอย
เราได้เห็นนะถ้าเขาไม่งมไปหมดนะ
ยังเล็กยังเล็กยังเล็ก
เบิ้งครับ
เบิ่งครับ
ไม่ใช่ต้องหาอะไรเทียบ
แก้ว ฮะ
ต้องหากระป๋องอะไรเทียบจะรู้จะถ่ายถ่ายไปมัน
เออ
นะดองมาเดินหน้านี่นะข้าง
ดูมันไม่ชัด
อ่า
หลังเก็บขี้เขามันไม่เหลือแล้วเขากวานหมดแล้ว
อ่าโอเค ต่างตัวจังหน่อยก็
เขาเอาเครื่องดึงหรือว่าอะไรวะ
ไม่ไม่ไม่งมพรุ่งนี้งม
คันคันใช่ไหม คันคันนะเนาะ
เหรอ
มันออกจากคันคัน อัน นี่อันนี้ ยังไม่ถึงของครึ่งบ่อนะ
เศษหนึ่งส่วนแปด
นี่นี่หัวหน้าแก๊งครับ
เศษหนึ่งส่วนแปดพอ
นี่หัวหน้าแก๊ง
เดี๋ยวจะดูผลงานกันว่าวันนี้จะได้สักกี่ตัว
อ่า อาชีพอื่นไม่ต้องการครับต้องการแค่ หอยฮะ
หอยอย่างเดียว เรามันสายหอยอยู่แล
เออ นี้
ว
เว้ยมันต้องแบบแพรวๆแก้วนี่
แล้วนี่อะไรเจอหวย
นี่อันนี้ก็สายหอยไหมสายหอยหรือหอย <laughs> นี่ทีมงานบ้านนนจปา นี่มาคลองโคนกันครับนี่ไอ้แน็กได้หอยอะไรนี่แน็กได้หอยแล้ว อ่าอันนี้คือ อ๋อหอยตลับนี่เห็นไงได้แล้วครับ ทีมงานชอบเลียหอยพี่น้อง เออ
ของแท้
ของแท้หันหน้ามาหน่อยเร็วทุกคนเอาใกล้ๆกันเดี๋ยว เอาสามสี่ของแท้เฮ้ยเฮ้ยของแท้ อายะ เดี๋ยว นี่สภาพเป็นไงครับ เดี๋ยว
เพลียเลยพี่
เพลียเลยนะ
เพลียเลย
นี่คือสุดเลยนะเหมือนการออกกำลังกายเลย
เพลีย เพลียนอนน้อยด้วยเมื่อ่คืนเพลียเลย
นี สุดยอด นี่อีกคนนึงครับ
อืม
โอด้งเรานี่โอด้งโอด้ง
พอได้พอได้พอได้
พอได้โอ้โห
อ่า หอยแครงไม่ค่อยใหญ่
ครับ โอ้ว้าวแก้วเสร็จแล้วครับพี่น้องป้องป่าย อยู่กับน้องโบ๊ทหนุ่มหล่อหน้ามน
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คนชอบกิน หอย และก็ <laughs> อ่าอันนี้คือคือหอยอะไรสรุป
เออเนี่ย อันนี้เป็นหอยตลับนะครับไปงมมาเมื่อตอนเช้าเช้าไปงมมา
อ่า อ่า ปกติหอยแครงก็มี
หอยแครงก็มีก็มีหอยแครงหอยตลับเนี่ยครับปะปนกันไปหอยแครงก็มี
อ่า อ่าแต่ปกติจะไซส์ใหญ่
จะไซส์ใหญ่กว่านี้เพราะว่า มีคนงมไปบ้างแล้วเรามาที่หลังเขาก็มีบ้างเล็กน้อยครับพอมีตัวได้กินบ้าง
อ่า อ่า โอเค
ส่วนหอยตลับนี้ก็ เนื้อก็จะคล้ายๆหอยลายหน่อยก็ผัดหวานอยู่
อ่า
รสชาติดีครับหวานอยู่ จะลวกหรือจะต้มก็อร่อยอยู่
ของแท้ปะ
ของแท้
<laughs> ชุ่มคอ
ลองเลยคนละตัวคนละตัว
อ่า
ลองลอง ร้อนจริง
เอ
พอเพิ่งลวกใหม่ๆเลยร้อนจริง
ออุ้ย อันนี้หอยก็เนื้อดีนะเนี่ย
ใช่นายพอแล้วพอแล้วมันเดี๋ยวมันเพี้ยนเดี๋ยวมันเสียรสชาติ
อ่าเดี๋ยวเสียรสชาติใช่ไหม
เดี๋ยวมันเสียรสชาติ
ของ
น้ำจิ้มน้อย
ของแท้ครับ
ของแท้
ของแท้พี่น้องมา
น้ำจิ้มนิดนึง
โอ้โห
เอาชนหน่อยพี่
ชวนหน่อยครับอือจัดไป โอ้
อืม
เสียงดูด มันก็สุดเท่านั้นละ
หวานเจี๊ยบ
นี
อืม่
โอ้โหจะกินหอยพี่น้อง สุดจริง
แซ่บแซ่บแซ่บ
แซ่บ อ่า อันนี้เป็นหอยแครง ก็ถือว่าไซส์ใหญ่อยู่นะอ่านี่ หอยแครงสดๆเด้อจ้ะ เสียบสดๆตอกสดๆนี่ จ้ำเข้าไป
อืม
อ่า อื้อหือฉ่ำ อื้อหือคนชอบหอย
อืม หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ ของ
ของแท้
แท้ <laughs> แก้ว มันก็สุดเท่านั้นละเอ้ย
นะ